เฮ้ยล่าเถียวอร่อย อร่อยยังไง อยากชิมทุกคนอยากชิม อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นล่าเถียวเสียบไม้ทุกคนหน้าตาแบบนี้เป็นไม้ อันนี้กินเหมือน พริกไทย พริกไทย แต่ก็ไม่เชิงพริกไทยอ่ะ รู้จักมะแขวนไหม รู้จักมะแขวนไหม ถ้ารู้จักมะแขวนก็กินนั้นเลย กินมะแขวนอ่ะ เป็นไม้แบบนี้ทุกคนน่ารักมาก ชิมค่ะ โอ้ยน้ำตาจะไหลอ่ะ กินแรงมาก กินแรงแบบ ดูความแบบ เห็นความพีคความแบบ เครื่องเทศอะไรไหมแบบ เกาะติดอยู่อะ ตอนแรกไม่ได้สังเกต แต่พอกินเข้าไปแล้วก็เลยมาสังเกตว่าแบบ ฉุนมาก อันนี้น่าจะฉุนกุ้งอีกมั้ง กินแล้วตาตื่นอะเอาจริงกินแล้วตาตื่น ถ้าแบบเป็นคนที่แบบเลิฟเครื่องเทศก็คือแบบ คงจะแบบว้าวว้าวว้าวมาก ใครนะคะชอบเครื่องเทศมากๆซื้อเลย แต่แบบใครที่แบบไม่ได้ชอบเครื่องเทศมากก็สต็อกไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากลองชิมเนาะก็สามารถไปซื้อได้ที่ใต้คลิป